สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงทัศน์ครับพบพี่น้องของเราในงวดวันที่หนึ่งตุลานะครับงวดนี้ วันนี้ครับลุงทัศน์จะมานำเสนอ เป็นข้อมูลชุดวิ่งบนสองตัวตัดสองสูตร เป็นสองสูตรที่เดินดีครับ เดินดีหมายถึงเดินในหลักสิบและหลักหน่วยจะเน้นที่สิบและหน่วยเป็นหลัก เพราะ ผมต้องหาสูตรแบบนี้มาชนกัน ถ้าชนกันถ้ามันอยู่สิบกับหน่วย ถ้ามันไม่ตรงกันมันก็จะเป็นคู่ชุดของเรา ให้ได้เป็นคู่สองตัวเนาะแต่ถ้าพี่น้องครับแต่ถ้ามัน ไม่ชนกัน อ่ะผมจะจับชนจะได้อยู่แค่แปดหางไปกลับแล้วนะ ไปกลับแปดหาง มาดูครับความเป็นไปมาของสูตรนี้และตัวเลขที่ออกมาในงวดปัจจุบันมันจะมีความสัมพันธ์กับสูตรอื่นๆไหม แล้วทีนี้ผมจะเอาแต้มสองตัวบนหรือแต้มสามตัวบนมาชนของมันเพื่อที่จะตัดลงให้ได้น้อยที่สุดตามสไตล์ลุงทัศน์นะผมจะเน้นเลขน้อยๆ ถูกผิดไม่ว่ากันนะครับแต่ผมจะไม่ให้ตัวเลขมันเยอะอ่ะ เอาตามนี้นะ มาพี่น้องครับผมพาฟังคำเตือนเลยครับ ฟังคำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอต่อไปนี้ครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นพี่น้องครับเป็นแค่แนวทาง เพื่อในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับ สนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์พี่น้องครับ ตามที่จริงสูตรนี้ผมลงเสร็จไปแล้วพี่น้องครับแต่เนื่องด้วยวิดีโอมีปัญหา ผมหมดกาแฟไปแก้วหนึ่งแล้วครับ สุดท้ายอัปโหลดไม่ได้ไม่มีเนื้อหาโอ้โหแทบเป็นลมพี่น้องครับผมอุตส่าห์คุยกับพี่น้องตั้งนาน มากาแฟแก้วที่สองครับทีนี้ พี่น้องครับเลขอ๋อวางตัวนี้ดี อ๋อถามตัวนี้นิดนึงครับขัดจังหวะนิดนึงเป็นยังไงมั่งใครได้ขึ้นรถทัวร์กับลุงทัศน์ไหมเอ่ยไปเที่ยวประเทศลาวเมื่อวานนี้ ไปเที่ยวลาวเมื่อวานนี้ ตัวที่เข้าเข้าสี่สามอันนี้ผมเพิ่งวงกลมนะครับตัวที่เน้นผมเน้นที่ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า มันมาออกตัวนี้ออกสี่สาม มันมาออกสี่สามนะแต่ตัวเน้นเน้นไปตรงนี้อ่ะก็ยังถือว่าถูกสี่สามอยู่ โอเคพี่น้องครับใครโชคดีได้กินขนมลาวคอมเมนต์มาบอกด้วยลุงทัศน์จะได้แสดงความดีใจด้วยนะ และที่พี่น้องคอมเมนต์มาว่าขอ ขอเลขลาวอีกโอเคครับเดี๋ยวลุงทัศน์จัดให้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ผมถือว่าพี่น้องเป็นผู้มีอุปการะคุณให้ลุงทัศน์ลุงทัศน์ก็จะใช้ตัวเลขนี้แหละขอบคุณส่วนมันจะมาหรือไม่มาอันนี้ ผมก็ไม่อาจจะบอกได้คนที่บอกได้ก็คือพี่น้องเพราะพี่น้องเป็นคนใช้ โอเคนะครับ มา ฝากคำเตือนแล้วทีนี้ก็มาถึง ตัวสูตรและวิธีทำเลยผมพาพี่น้องคำนวณเลย อ่ะ ในชุดนี้เดี๋ยวตัวนี้ค่อยคุยกันแต้มสามตัวบนตัดสองสูตร กับแต้มสองตัวบนที่จะมาตัดในชุดนี้อ่ะเดี๋ยวค่อยคุยกันผมทำเสร็จก่อนเนาะ มาดูสูตรและวิธีทำกันพี่น้องครับผมจะหาเน้นสูตรง่ายๆเผื่อพี่น้องที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่ใช่นักคำนวณมืออาชีพนะ ก็จะได้คำนวณตามกับเราไปง่ายๆมาดูครับสูตรที่หนึ่ง พี่น้องครับใครชอบเลขวิ่งวันนี้ผมมีวิ่งตัวเดียวหลายสูตรมาก แต่ยังไม่ได้ดูแนวทางว่าตัวเลขมันไปทิศทางเดียวกันไหม สูตรที่หนึ่งผมใช้หลักพันบวกหลักร้อยครับบวกด้วยรหัส เจ็ดกับหกนะผลบวกพันกับร้อยแล้วมาบวกเจ็ดกับหกอีกรอบหนึ่ง บวกยังไงครับแบบนี้ครับ ห้าบวกสามเป็นเท่าไหร่ครับเป็นแปด แปดมาบวกเจ็ดนะยังไม่ใช้เอาแปดมาบวกเจ็ดก่อนครับ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าครับได้ห้าใส่ห้าลงไป เออพี่น้องครับถามอีกนิดนึงครับ พี่น้องคอมเมนต์มาบอกว่าลุงทัศน์ขอตัวใหญ่ๆหน่อยนึง สายมาตรฐานการที่ผมเขียนผมว่าผมเขียนตัวใหญ่แล้ว ทีนี้ผมปรับหน้าจอลงมาชิด กับกระดาษ ลงมาอีกครับพี่น้องคอมเมนต์มาบอกใหม่หน่อยนะว่ามันตัวใหญ่ขึ้นไหม ส่วนไซส์มาตรฐานที่ผมเขียนตัวหนังสือผมจะเขียนอยู่ขนาดนี้ตลอดครับผมว่าน่าจะอยู่ที่โทรศัพท์นี้แหละ อาแจ้งข่าวมาด้วยครับพี่น้องครับผมจะได้ปรับปรุงแก้ไขให้ ห้าไปบวกหกอีกรอบหนึ่งได้สิบเอ็ด นี่คือวิ่งบนสองตัวมาหนึ่งตัวในงวดมาที่หนึ่งสิงหาพี่น้องครับส่วนสูตรที่สองผมให้เอาหลักหน่วยครั้งที่สองคือหนึ่งตัวนี้ มาบวกรหัสสี่สี่นะ หนึ่งบวกสี่เป็นห้าพี่น้องครับ ห้าบวกสี่เป็นเก้าครับ สรุปพี่น้องครับสรุป งวดนี้มันชนกันที่เลขห้าพี่น้องครับ มันชนกันที่เลขห้า มันก็จะได้รูด บวกวิ่ง ที่ห้า ถ้าห้าไม่มานะมันจะมาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งทันทีครับ อ่าใครชอบวิ่งห้า ถ้างวดปัจจุบันแบบนี้จะต้องวิ่งห้าหรือรูดห้า แต่ต้องกันหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งไว้ด้วยนี่ผมหมายถึงงวดสุดท้ายนะงวดงวดปัจจุบันนะเราต้องใช้แบบนั้นด้วยโอเคครับผมจะพาพี่น้องเอาห้านี้มาวิ่งในงวดหนึ่งสิงหาตรวจเลยครับแปดหนึ่งหนึ่ง แปดห้าสองพี่น้องครับ ออกแปดห้าสองมาครับเข้า อ่าผมจะ ติ๊กตัวนี้เพื่อให้พี่น้องได้ดูไทม์ไลน์มันนะครับว่ามันเดิน ที่มันชนกันเนี่ยมันมาสิบหรือหน่วยบ่อย อ่ะนี้เป็นแนวสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องต้องคิดไว้ด้วยครับตัวนี้ต้องดูด้วยสังเกตกันไปด้วย อย่างวันนี้มันห้ามันมาที่หลักสิบผมจะติ๊กที่หลักสิบไว้นะครับอืมเพื่อเราจะได้ดูว่ามันเดินหลักไหนบ่อย มาดูงวดต่อไปครับผมพาคำนวณ หนึ่งสิงหาใช้สิบหกสิงหาพี่น้องครับบวกเลยครับหนึ่งบวกแปดเป็นเท่าไหร่ครับเป็นเก้าเอาเก้าไปบวกเจ็ดได้สิบหกนะ เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสองนะ เอาสูตรที่สองมาทำเลยครับ ง่ายครับผมให้ใช้หลักหน่วยครั้งที่สองคือสองตัวนี้บวกสี่จะได้หกโอ้โหพี่น้องครับชนอีกแล้ว สองบวกสี่ได้หก หกบวกสี่ได้ศูนย์เราได้หกกับศูนย์สูตรนี้ ซึ่งมันบังเอิญก็มาชนกันอีกครับที่หกตัวนี้ ถ้าแบบนี้อันดับแรกจะต้องเป็นวิ่ง บวก รูด ที่หก เราจะเอาหกนี้ไปวิ่งในงวดวันที่สิบหกสิงหาแต่ถ้าหกไม่มามันจะมาสองศูนย์ศูนย์สองทันที ตรวจเลยครับและผลที่ออกเก้าเก้าสี่ แปดหกห้าพี่น้องครับ หกมา ในหลักสิบหกมาจริงๆครับ เมื่อกี้ก็มาสิบวันนี้ก็มาสิบอีกนะพี่น้องสังเกตไปด้วยกัน เด็กนิดนึงพี่น้องครับ มาดูงวดต่อไปครับผมพาพี่น้องคำนวณสิบหกสิงหาไปใช้หนึ่งกันยานะ ไปเลยครับเครื่องหมายบวกใส่ไปเลยครับผมทำมาร์กไว้แล้วหลักพันบวกหลักร้อย เอาสีแดงบวกสีแดงสี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้า ตัวแรกคือเลขเก้าเอาเก้าไปบวกหกอีกครับ เก้าบวกหกเป็นสิบห้าเราได้ห้าครับสูตรตัวที่สองคือห้า สูตรที่สองก็ง่ายๆพี่น้องผมเอาเจ็ดตัวนี้ไปบวกสี่คือรหัสมานะเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดไปบวกสี่พี่น้องครับได้สิบห้า ตัวที่สองก็ได้วิ่งห้าอ้าวพี่น้องครับ มันชนกันอีกแล้วชนอีกแล้ว มันชนห้าเราก็จะให้วิ่งห้านี้แหละพี่น้องครับ วิ่งบวกรูดที่ ห้า ได้ห้าก็วิ่งห้ารูดห้า แต่ถ้าห้าไม่มาออกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเลยนะ เมื่อมันได้วิ่งห้าผมก็จะเอาห้ามาวิ่งในงวดวันที่หนึ่งกันยาพี่น้องครับ และออกเลยครับห้าศูนย์หกสามห้าหกพี่น้องครับ วิ่งห้ามาห้าจริงๆงวดนี้มา หลักไหนครับหลักสิบอีกพี่น้องครับ เห็นไหม มันมาหลักสิบสองงวดแล้วพี่น้องสามงวดแล้ว เราจะยืนหลักสิบได้ไหมเนี่ยถ้ามันเดินงวดสุดท้ายด้วยผมจะทำเป็นหลักสิบทันที ผมจะพาพี่น้องรูดสิบหางเลย ถ้ามันเดินแบบนี้นะมาดูงวดต่อไปครับมันจะเดินต่อไหม พาพี่น้องคำนวณหนึ่งกันยาไปใช้สิบหกกันยานะไปเลยครับ หกบวกสามได้เก้าพี่น้องครับ หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกเจ็ดได้สิบหกนะ สิบหกไปบวกรหัสหกเป็นสิบสองเป็นยี่สิบสองใส่สองลงไป มาแล้วครับพี่น้องครับสูตรที่ หนึ่งได้หกกับสอง ส่วนสูตรที่สองเรามาดูกัน ผมให้ใช้หลักหน่วยครั้งที่สองคือสองตัวนี้สองไปบวกสี่ได้เลยครับได้หก โอ้ยอีกแล้วพี่น้องครับชนอีกแล้ว หกไปบวกสี่ครับได้ศูนย์ครับเราได้วิ่งหกกับศูนย์สองสูตรนี้ ซึ่งซึ่งมันก็มาชนกันที่หกอีกแล้ว มันมาชนกันที่หกอีกพี่น้องครับเพราะฉะนั้นจะต้องได้วิ่ง บวก รูดที่หก มันได้วิ่งหกเราก็ต้องรูดหกมันนี้แหละ นี่พี่น้องครับมันได้แบบนี้ ได้วิ่งหกรูดหกถ้าหกไม่มาออกสองศูนย์ศูนย์สองเลยนะ อ่ะผมพาตรวจเลยพี่น้องครับหนึ่งกันยาที่เพิ่งออกผ่านพ้นมา ออกศูนย์เจ็ดสี่หกสี่หกพี่น้องครับ มาจริงๆมาหกสี่หกอ่ะเรามาดูครับหกมันอยู่ในหลักไหนทีนี้โอ้โหพี่น้องครับ มันมาในหลักหน่วยถ้ามาในหลักสิบนี้ลุงทัศน์จะจับมันเป็นเลขหลักสิบเลยเนี่ย แสดงว่ามันยังเดินสลับไปมาอยู่ มาในหลักหน่วยนะครับงวดนี้ มามาดูงวดสุดท้ายพี่น้องลองเดาที่ถ้ามันมามันจะมาในหลักไหน สิบกับหน่วยเนี่ยหรือมันจะไปหลักร้อยงวดนี้ มาผมพาคำนวณเลยครับ ใส่เครื่องหมายบวกเข้าไปครับ สี่บวกหกเป็นศูนย์ ยังไม่ใช้ครับเอาศูนย์ไปบวกรหัสเจ็ด ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เอาเจ็ดไปบวกหกครับได้สิบสาม สูตรที่หนึ่งได้วิ่งเจ็ดกับสาม มาดูสูตรที่สองพี่น้องครับ ผมให้ใช้หลักหน่วยครั้งที่สองคือสองตัวนี้เอาสองไปบวกสี่ได้หก หกไปบวกสี่ เอาอันนี้มันได้ศูนย์อีกเหรอ ทำไมมันเหมือนงวดนี้ยังเลยอ๋อมันออกสองด้วยกันพี่น้องครับ มาเอาแล้วสิเอาแล้วสิพี่น้องครับเอาแล้วสิ เอาแล้วสิทีนี้ ทำไมล่ะครับมันไม่ชนกัน ถ้ามันไม่ชนกันแบบนี้อาจจะมีข้อเสียนิดนึง อาจจะมีสูตรใดสูตรหนึ่งผิด หรือหรือพี่น้องครับหรือ จะโชคดีเป็นของเรา เพราะเราจะได้สองตัวบนตรงๆ ตามที่จริงจุดประสงค์ของผมนะสองสูตรนี้ผมอยากได้เป็นเลขคู่ชุดแบบนี้ ถ้าคู่ชุดมาพี่น้องครับ เราจะถูกในภายในแปดหาง แต่นี้มันชนกันตลอดเลยผมไม่ค่อยชอบเพราะคู่ชุดมันจะหายาก แต่ถ้ามาแบบนี้ถ้ามันมาสองสูตรนะ ถ้ามาในสองสูตร เราจะได้อยู่แค่แปดหางแปดหางไหนครับมาแบบนี้ครับมาดูครับ เจ็ดผมตั้งเลยนะเจ็ดกับสามเลยนะ ผมจะมาชนหกกับศูนย์นะอ่ะผมชนให้ไปเลยพี่น้องครับ ตัวแรกคือเจ็ดหกตัวนี้ และไปกลับเลยหกเจ็ดตัวนี้ อย่าลืมพี่น้องคำ คอมเมนต์มาบอกด้วยว่าตัวมันใหญ่ขึ้นไหม เจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เป็นยังไงมีในใจไหมพี่น้องครับ มีในใจไหมเอ่ยเจ็ดศูนย์อ่าตัวนี้ก็ต้องเป็นศูนย์เจ็ดดิ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดต่อไปก็จะมาเป็นหลักสาม สามก็สามหก หกสามโอ้โหพี่น้องครับมองเห็นอะไรหรือยังครับ มองเห็นอะไรไหมเอ่ย สามศูนย์ ศูนย์สาม โชคจะเข้าข้างเราอีกหรือเปล่าพี่น้องครับโชคจะเข้าข้างเราอีกไหม เพราะอะไรครับ ชุดใหญ่ของเราที่ถูกมางวดก่อนพี่น้องครับมันได้สามหกกับหกสาม นี่ ที่ผมลงให้พี่น้องมันได้ตัวนี้ตัวเดียวกันเลยพี่น้องครับสามหกหกสามนี่แหละ เป็นเรื่องแล้วสิ โชคจะเข้าเราอีกสักงวดไหมพี่น้องครับ ขอให้โชคเดินต่อสักหน่อยหนึ่งเถอะพี่น้องครับ พี่น้องจะได้มีโชคมั่ง ถ้ามันเดินนะมันไปตรงกับชุดใหญ่ของเรา เอาแล้วสิพี่น้องเอาแล้วสิ แล้วทีนี้ พี่น้องครับ ถ้าสูตรมันเดินต่อมันมีสองหางใช่ไหม มันแค่สองตัวพี่น้องครับผมจะมีช้อยให้พี่น้องเลือกเลยแหละทีนี้ พี่น้องอยากเห็นเอาแต้มสองตัวบนมาตัด หรือพี่น้องอยากจะได้ แต้มสามตัวบนตัดสองสูตรผมใช้ สูตรหนึ่งได้สี่แต้มสูตรสองได้สามแต้มเอาแต้มสองตัวนี้ตัดกัน ผมว่าไม่น่าจะเกิน ถ้าอย่างมากก็สามแต้มอาจจะเหลือสองแต้มหรือหนึ่งแต้ม ถ้าเอาชุดนี้มาเป็นเลขแต้ม อันนี้เรายืนปักหลักที่สามหกหกสามแล้ว แต้มมันไปไหนไม่ได้ครับมันก็จะเป็นหลักร้อยทันที สูตรนี้จะเป็นหลักร้อยให้เราทันทีถ้ามันเดินต่อและสูตรนี้มาอีก เราจะได้สามตัวตรง หรือพี่น้องอยากได้ชุดเน้นไปที่สองหางก็คือแต้มสองตัวบนมาตัดเลย คอมเมนต์มาบอกลุงทัศน์ด่วนเลยผมลงให้ ผมตามใจพี่น้องเลย ข้อดีของแต้มสองตัวบนเราจะได้เน้นๆว่ามันเป็นตัวไหนถ้าแต้มมาตัด แต่ยังไงก็จะต้องได้สองหางอยู่ดีเพราะถ้ามันมาในแต้มเก้า แต้มเก้ามันก็สามหกกับหกสามแต่ถ้าเอาแต้มสามตัวบนมาใส่ ไอ้สองตัวนี้ไม่เกี่ยวและตัวที่จะมาก็อยู่ข้างหน้ามันอย่างเดียว อ่ะคอมเมนต์มาบอกพี่น้องครับ อ่ะและขอทำความเข้าใจกับพี่น้องอีกนิดหนึ่งพี่น้องครับ ผมลุงทัศน์นะครับคำนวณตัวเลขมาครับไม่เคยเอาข้อมูลของใครนะครับผมอันนี้ผมขอยืนยัน เพราะผมไม่มั่นใจของคนอื่น ผมคิดได้อย่างนี้ผมทำแบบนี้แหละอ่ะจะถูกจะผิดพี่น้องเป็นคนตัดสินใจถ้ามันไม่เข้าพี่น้องก็มีดูก็แค่นั้นแหละ ผมไม่จำเป็นจะต้องไปหาวิ่งหาของคนอื่นนะ อันนี้คือด้วยใจจริงและอีกอย่างหนึ่งครับ พี่น้องเราต่างคนต่างเอื้อผมคิดว่าพี่น้องเป็นผู้มีอุปการะคุณให้ลุงทัศน์นะ ผมคำนวณออกมา จะถูกจะผิดผมไม่อาจที่จะทราบได้และไม่ได้ให้ และไม่ได้ให้ความหวังว่ามันจะต้องถูกผมไม่เคยบอกนะครับผมจะบอกว่าให้คิดให้รอบคอบเสียก่อนค่อยนำไปใช้ อ่ะประมาณนี้ครับก็มีพี่น้องที่ยังไม่เข้าใจอันนี้ผมมาขอ ขออธิบายนะครับผมไม่มีเจตนาบางคนก็บอกว่าซื้อเองเลยอะไรสารพัดอย่าง เราเป็นผู้ใหญ่แล้วครับ อ่ะเรามาพูดคุยกันในฐานะคนมีความรู้ดีกว่าเมื่อเราไม่เคยเห็นหน้ากันไม่ต้องมาพูดมาอะไรกันครับถ้าไม่ชอบเราก็ไม่ต้องดูครับอันนี้ผมว่าคนที่ พูดไม่ดีนะครับคอมเมนต์มาโดยสุภาพนี้ผมตอบให้หมดนะครับ อ่ะ เราถือว่าเรามีความรู้แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไป พูดแบบโน้นแบบนี้แบบในทางไม่ที่ไม่ดีผมก็ไม่อยากพูดนะนะ อันนี้ผมขออธิบายแบบนี้ครับผมถือว่าทุกคนที่เข้ามารับชมเป็นผู้มีอุปการะ อุปการะคุณให้ลุงทัศน์ เพราะฉะนั้นลุงทัศน์จะหาทุกวิธีทาง ที่สมองของผมที่คิดได้คำนวณได้ก็จะนำมานำเสนอแบบนี้แหละ และผมจะเน้นสอง ไอชุดน้อยๆชุด ผมจะไม่ใช้เลขเยอะครับถูกก็ถูกผิดก็ผิด อ่ะ มันได้แบบนี้ก็นำเสนอแบบนี้ตัวเลขก็เห็นกันอยู่นะ อ่ะออกเรื่องหน่อยออกนอกเรื่องนิดนึงนะครับพี่น้องครับ มาครับคงจะพอแค่นี้ครับอันนี้ผมขออธิบายเสร็จแล้วนะจบแล้วนะ แล้วทีนี้ผมจะถามพี่น้องว่าอยากจะได้แต้มสามตัวบน ที่จะมาตัดในชุดนี้ ยังไง เพราะผมคิดว่ามันไปชนกับชุดใหญ่มันมีโอกาสมาอีกสักงวดหนึ่งพี่น้องครับ แต่มันจะมาจริงอย่างที่เราคาดหวังหรือเปล่าไม่อาจที่จะบอกได้นะ โอเคพี่น้องครับพี่น้องคอมเมนต์มาแล้วกันมาสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ก่อนจะจากกันผมลุงทัศน์พี่น้องครับขอบพระคุณพี่น้องทุกทุกคนนะ วันนี้คอมเมนต์มาให้กำลังใจระเบิดระเบ้อเลยครับฝ่ายทีมงานครับ ตอบคอมเมนต์จนมือหงิกแล้วพี่น้องครับ คอมเมนต์มาเยอะๆครับผมยินดีตอบทุกคนนะครับ ยินดีตอบทุกคนครับ มาครับท้ายสุดจริงๆขอให้โชคดีครับโชคดีโชคดีจงเป็นของพี่น้องของเราอีกสักงวดนะ วันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ